ถ้าคุณอยากมีเงินหกหลักในโลกออนไลน์นะคะ ให้ทำสามเรื่องนี้ค่ะ เรื่องที่หนึ่งค่ะ เรื่องที่หนึ่ง การทำวิดีโอคอนเทนต์นะคะ การทำวิดีโอเนี่ยก็ เราก็ต้องมีหัวข้อคิดคอนเทนต์ที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็แก้ปัญหาให้เขาได้นะคะ ข้อที่สองค่ะ การไลฟ์สด การไลฟ์สดก็เป็นอีกช่องทางนะคะที่ว่าเราจะทำตอบโจทย์ลูกค้าได้โดยการไลฟ์สด โดยการไม่ไม่ต้องทำวิดีโอค่ะ การพูดกับลูกค้าคุณตอบโต้ได้เลยในการไลฟ์สดนะคะ ส่วนข้อที่สามค่ะ คือการสร้าง branding นะคะ การสร้าง branding ก็หมายถึงว่าการที่เราจะทำให้ผู้คนนะคะจดจำเราในรูปแบบที่เรานำเสนอนะคะ ค่ะสำหรับสาม สามอย่างนะคะที่บอกมานะคะ ก็จะเป็นสามข้อที่เป็นการเริ่มต้นของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะสำหรับคนที่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก่อน อยากเข้ามาสู่โลกออนไลน์เนี่ย อยากจะเริ่มต้นแต่ไม่มีวิธีไม่มีเครื่องมือที่จะทำนะคะ แต่ส่วนมาก คนก็จะเลือกการทำวิดีโอนะคะ เพราะว่าการทำวิดีโอเนี่ยสามารถที่จะตัดต่อได้นะคะ ตัดต่อในส่วนที่เราไม่ต้องการออกได้นะคะ แต่ว่าส่วนการทำไลฟ์สดเนี่ย ก็จะพูดไปเลยนะคะ พูดสดไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ก็เลยมีคอร์สนะคะ คอร์สการการเรียนตัดต่อวิดีโอนะมาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะคะ ที่ต้องการทำวิดีโอคอนเทนต์นะคะ ซึ่งเป็นคอร์สเรียนที่ทำขึ้นมาแบบใช้กับแอป เพียงแค่สองแอปนะคะ คือทำง่ายๆนะคะ แล้วก็เรียนรู้เข้าใจง่าย แล้วก็ตอบคำถามได้ตลอด เป็นการสอนออนไลน์นะคะ ซึ่งแม่นกก็ทำคอร์สเนี่ยขึ้นมาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้คนที่สนใจจะเริ่มสร้างตัวตนนะคะ คอร์สนี้ก็ราคาโดยปกตินะคะ ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าใครสนใจนะคะ คอมเมนต์ใต้ วิดีโอนี้นะคะ จำกัดสิทธิ์สองท่านเท่านั้นนะคะจำกัดสิทธิ์สองท่านเท่านั้น เฉพาะวันนี้นะคะสองท่านจะได้ในราคาพิเศษเลยค่ะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ สอนจน เข้าใจและทำได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรในการ ทำวิดีโอหรือว่ายังไม่ ยังทำไม่เป็นหรือ หรือไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ ขอ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะใต้วิดีโอนี้นะคะ ถ้า สมมุติว่า เราสามารถที่จะตอบ ให้ ทุกคนได้นะคะ ก็จะตอบในวันถัดไปนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามคำตอบได้ในวิดีโอ ของทุกวันนะคะ เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงครึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ